สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะวันนี้เจ๊กับฝรั่งก็เดินทาง จะไปตุนอาหารกันอีกแล้วนะคะเพราะว่า จำนวน จำนวนที่ ติดนี้ก็ไม่ยอมลดอัตราลงเลยนะคะเราถึงต้องอ ไปตุนอาหารเอาไว้เพื่อเราจะได้ ไม่ต้องออกไป ช้อปปิ้งหรือไปเจอคนมากมายบ่อยๆครั้งนะคะทุกคนคะ เเราไปเจอกันในช็อปเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า เพื่อนๆจ๋านี่เจกับฝรั่งก็ มาตุนอาหาร หนีโควิด สองพันสิบเก้า อีกแล้วนะเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะจับใส่จับใส่เลยค่ะ เราจะไม่ เราจะพยายามไม่เข้ามาช้อปปิ้งบ่อยๆนะคะเราก็เลยตุนกันขนาดนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆโอ้โห อันนี้ก็เป็นแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ นี่ดูนะคะเพื่อนๆตุน
Plocka på och köpa.
อาหารช่วงประหยัดนะคะเพื่อนๆเนี่ย ก็สัญญาณเตือนมาว่าแบบเหมือน หลายๆท่านก็งานก็ลดน้อยลงนะคะเพื่อนๆจ๋านี่นะ อันนี้ สามซื้อสาม เราซื้อไปไว้สามเลยค่ะแล้วก็เราก็เอาไปฟรีซไว้นะคะเป็นหมูนะคะ คือตอนนี้กำลังถูกนะคะเนี่ย ที่ซิตเตอร์กรอสนะคะนี่นะ ก็นี่เลยเรามาช้อปปิ้งเก็บเท่าไหร่นะ
trettionio nittiofem kronor kilot.
เออ
fyrtio kronor kilot.
นี่ค่ะ สามสิบเก้าจุดเก้าสิบห้า ก็ตีไปเลยเป็นสี่สิบต่อกิโลนะเพื่อนๆนะ เอ่อจริงๆแล้วราคาเขาจาก ห้าสิบสาม จุดศูนย์ห้า นะ ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ไปเลย ห้าสิบสาม โครนนะคะนี่ นี่นะคะ เราก็เลยซื้อไปตุนเอาไว้เราสามารถฟรีซได้ประมาณนี้เราอยู่กันสองคนเราก็ทานได้ นานเหมือนกันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปซื้อต่อกันเลยค่ะเพื่อนๆนี่เริ่มเยอะแล้วนะ ช่วงประหยัดช้อปปิ้งช่วงประหยัดค่ะเพราะว่าเออ อันนี้ก็เริ่มแบบ ไม่ยอมดูแล้วไม่ยอมอ่า ไม่ยอมหยุดแพร่เลยนะคะตอนนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นช็อปภายในนะคะก็มีแบบ ลดราคาฝรั่ง ฝรั่ง เจเห็นเจเห็นเขาลดราคาเหลือสิบโครนมันคืออะไรเจไปดูก่อนนะมันคืออะไรมันคืออะไรนะไปดูก่อนนะจ๊ะที่รักจ๋า นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่นะ เขาบอกว่าทุกอย่างลดเหลือสิบโครนนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นที่ตะไบเล็บเนาะนี่ เป็นที่ตะไบเล็บค่ะ สิบโครนเนาะ แต่ว่าเจ๊จะซื้อไปไหมล่ะ เพราะว่าเจ๊ก็มีแล้วนะจริงๆอ่ะ อันไหนบางอย่างไม่น่า ไม่ ไม่ควรซื้อก็ไม่ซื้อนะคะ เพราะว่ายุคนี้เป็นยุคประหยัดเนาะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ นี่ อันนี้เจ๊ต้องซื้อไป เพราะว่าเจ๊ชอบเอาไปแปะตรง เอ่อ เครื่อง เขาเรียกอะไรอ่ะ เวลาเราดูดฝุ่นนะคะ เจ๊ก็เอาไปแปะไว้เนาะ เจ๊ขอซื้อ อันนี้ขอจัดไปแล้วกัน เนี่ยซื้อไปไว้ติดบ้านไว้อะค่ะ ไม่เสียหายนะคะนี่ เป็นแบบสี่เหลี่ยมค่ะ แล้วก็เราก็เอาไปแปะใส่ เอ่อ เก้าอี้เนาะ เพื่อนๆนี่แบบนี้ เป็นวงกลมอะค่ะ ใส่รอง รองเก้าอี้นะคะ นี่ เพื่อเวลาเราลากเก้าอี้อ่ะ เก้าอี้จะได้ไม่ ไม่ขูดขีด อ่า ไม่ขูดขีดพื้นบ้านนะคะ ให้เสียหายเนาะ อุ๊ย อันนี้เนี่ย แต่อันนี้เล็กไปหน่อยเนาะ คุ้มไหมเนี่ย ถ้าเราซื้อไป ที่หนีบผม ได้สามอัน ราคาสิบโครน เราจัด เราจัดค่ะ อันนี้เจ๊ เจ๊จะซื้อไป เพราะว่าจำเป็นต้องใช้จริงๆค่ะ นี่สิบโครนนี่ อันนี้เป็นที่ ที่ทำน้ำแข็งนี่ไง เนี่ยโพเซทำน้ำแข็งเนี่ย อันนี้ก็จะเอาไปใส่น้ำแล้วก็แช่แข็งแต่ที่บ้านมีแล้วนะคะ ใส่น้ำแล้วก็แช่แข็งไว้ เวลาเราไปปิกนิกเราก็ใส่ เอ่อ กล่องอันนี้ไปเลยค่ะ ใส่กล่อง เอ่อ ความเย็นนะคะ เก็บความเย็น ความเย็น เก็บความเย็นไปด้วยค่ะ อันนี้อะไรเหรอ อันนี้ที่จับกระทะเหรอ อันนี้คืออะไรไม่รู้ค่ะ อันนี้ที่จับกระทะมั้งคะ ไม่ให้ร้อนนะคะ
Cyk- Cykelhandtag.
อ๋อ ไม่ใช่ <laughs> ที่ใส่ เอ่อ แฮนด์จับ เอ่อ จักรยานนะคะ อืม น่าสนใจ อันนี้คืออะไร อันนี้คือกระปุกที่เขาใส่อะไรอันเนี้ย ใส่ เวลาเราเอาอะไรไป ไปปิกนิกอะค่ะ อย่างเช่นแบบเนี้ย เขาก็ใส่ไปได้เนาะ เนี่ยค่ะ ใส่อะไรไปเล็กๆอะค่ะ เป็นวันที่ อ๋อ ที่ ที่เหมือนใครมียาที่ต้องพกพาเหมือน เหมือน อ่า แต่ละวันนะคะ เป็นรายวันเนาะ เป็นแบบใส่ยาพกแบบพกพาไปนะคะ อันนี้เจ้ไม่ต้องการ เพราะว่าเจ้มีแล้วเนาะ ไม่ใช่ว่าตัวเองไม่ต้องการนะ ต้องการค่ะ แต่ว่ามีแล้วค่ะ อืม น่าสนใจค่ะ น่าสนใจเพื่อนๆ แล้วก็จะมีแบบ นี่ทำน้ำแข็งเพื่อนๆจ๋านี่ดูสิ นี่พาชอบของถูกพี่น้อง อันละสิบโครนนะจ๊ะ แต่เราก็ไม่ใช่ว่าจะซื้อแบบซะทุกอย่างนะคะ ต้องเลือกซื้อเลือกใช้นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋าเราก็มาเจอ การน่าสนใจของเรา คือ แว่นตานั่นเองค่ะ นี่ค่ะ เราจะซื้ออันนี้ไปนะคะ ต้องสำรวจดีๆค่ะ อันนี้คือจำเป็นต้องใช้นะคะ เจ๊จัดไปค่ะ เพื่อนจ๋าเจ๊เพิ่งมาสังเกตดูว่าวังของเราเนี่ยมันไม่มี <laughs> มันไม่มีตัวเกราะ มันเปิดโปร่งฝรั่ง ฝรั่งอะไรอ่ะ Varför den finns inte där Grinden เอาเขาบอกมันพังเอาแล้วทำไมไปเอาอันพังมาล่ะ <laughs> เอออะไรอ่ะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ตอนนี้ก็ของก็เริ่มเพิ่มพูนขึ้นมาแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า นี่อะไรอ่ะ Vad är det för någon อันนี้อะไรอะคะเนี่ย อะไรอ่ะ อันนี้อะไรคะเนี่ย
Det är väl för att göra is, va?
อ๋อที่ทำ ที่ทำน้ำแข็งอีกแล้วค่ะเป็นแท่งยาวๆอะค่ะอ๋อเราใส่แล้วเราเวลาน้ำมันไม่เย็นเราก็เอ่อแกะแท่งเป็นอย่างนี้แล้วก็ใส่ไปในขวดเลยค่ะนี่คือตัวอย่างเนาะอ๋อดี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 เพิ่งเคยเห็นเออเจ๊ไปอยู่ไหนมาเนาะ เพื่อนๆจ๋าดู คือก็ทำมาใหม่ๆได้เยอะเนาะอันนี้ก็อะไรเนี่ย อันนี้ก็น้ำแข็งเหมือนกันเหรอฝรั่ง เยอะจัง หลายอย่างตาลายหมดแล้วฮะ แล้วนี่เจ๊มาเจอตัวนี้นี่อยากได้ตัวนี้ตัวพรวนดิน นี่อยากได้แบบนี้เลยสองอันขอสองอันได้ไหมฝรั่งขอสองอันได้ไหม สองอย่างเงี้ยนะ ได้ไหมอ่ะ
Ja, behöver du det så köp dem.
เขาบอกเธอต้องการไหมถ้าเธอต้องการเธอก็เอาไปโอเคขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ฝรั่งบอกว่าพอแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า พอแล้วค่ะเราอยู่กันสองคนเนาะซื้อกันขนาดนี้ก็หนักเหมือนกันฮะ นี่ค่ะอันนี้คือการตุนของเรานะคะเราก็ เตรียมตัวไปจ่ายเงินนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่แหละค่ะเพื่อนๆที่เราไปซื้อกันมาเนาะเราก็จะมาตั้งเอาไว้ แบบนี้แหละค่ะเพื่อเวลา ของหมดอย่างเงี้ยเราจะได้มาเช็คแบบให้ถูกต้องเนาะ คือดูเอามาโยนเอาไว้ <laughs> อ่านี่ก็เป็นแบบคลัง ที่เก็บของเจ้เองนะ ก็จะเอามาตั้งตั้งกันไว้เนาะเทินเทินกันไว้ให้มันเป็นเป็นระเบียบนี่นะเป็นระเบียบของเจ้นะ เวลาของหมดอ่ะเราจะได้แบบว่ามาเช็คดูได้ เร็วเนาะไม่ใช่แบบว่า เอามายัดยัดเอาไว้แล้วก็เราก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างอยู่ในนี้เนาะ นี่แหละค่ะอันนี้ก็หมดแล้วอันนี้ก็เป็นพริกแห้งที่ เราเอามาจากเมืองไทยเนาะก็เก็บเอาไว้ มีทิชชู่แล้วก็มีอันนี้ พาสต้า ก็จะมีไมซ์นะคะเพื่อนๆนี่ก็มีตามกล่องอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเอามาเทินๆ จัดไว้บ้างอะค่ะ นี่ค่ะที่ไปซื้อมาเนาะ เราก็จะเอามาเรียงเรียงเอาไว้แบบนี้ ก็คือขนมปังแห้งแบบแห้งเนาะเพื่อนๆนี่ค่ะ แล้วก็จะมีแบบเป็นผงที่ว่า เราเอามา ผสม กับน้ำเวลาต้องเราต้องการซอสอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆจ๋า เนี่ยค่ะอันนี้ก็เป็นแบบ ผลไม้รวมเป็น เป็นครีมนะจ๊ะเป็นครีม นี่เลยค่ะ ก็มีกลุ่มอาหารไทยของเราเนาะอันนี้ก็ที่ว่าเราใช้แล้วก็มัดรวมเอาไว้เนาะก็จะมีแบบนี้ค่ะ ก็จะมีปลารงปลาร้านะจ๊ะนี่ ก็จะมีปลาร้านะจ๊ะ มีปลาร้ามีมีซอส เนี่ยค่ะก็จะมีแบบจิปาถะของเราเองนะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะก็จะมีแบบกลุ่มแป้ง กลุ่มชนิดแป้งนะคะ มีกลุ่มชนิดแป้งแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะแล้วก็จะมีอ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ กะทิสำเร็จรูปนะคะ ก็จะมีหน่อมงหน่อไม้แบบนี้นะคะ นี่ก็เป็นน้ำตาลสูตรสำเร็จรูปเนาะ อันนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นกลุ่ม ปลาร้านะคะนี่เป็นปลาร้าเนาะ นี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆดูจบแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย